ที่ยังดูจากอ๋อแต่ถ้าเกิดอันนั้นก็
มันต้องดูในทวิตเตอร์นะดูในแฮชแท็ก
ใช่ใช่ อันนั้นจะเป็นช่วงของช่วงที่สองเนาะครับผมก็สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
ครับผมบุญผมบุญนะน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะไอจีบุญเนาะ
ครับผมผมเปรมวรุษครับผม
อ่าครับผมก็วันนี้เราสองคนนะครับผมจะมาทำอะไร
จะมาโชว์ดื่ม เครื่องดื่มบำรุงสมองเออ
<laughs> เออ ครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมานี่
โชว์ก่อน
โชว์ก่อน
อืม
วันนี้เรามีสินค้าสองตัวนะครับผมก็คือเปปทีน สี่พัน แล้วก็เปปทีน plus นะครับผมใช
ใช่ครับผมสองตัวนี้เนี่ย่ก็คือจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะส่วนผสมที่แตกต่างกัน
ใช่ครับผมก็เปปทีน สี่พัน นะครับผมจะช่วยเรื่องอ่าประสาทและสมองครับผม
อ่า ประสาทสมอง
เหมาะสำหรับคนที่แบบทำงานเยอะๆเนาะแบบอ่าแบบเริ่มๆการทำงานก็ดื่มตัวนี้ได้ครับผม
ใช่ ใช่ครับผมส่วนตัวเนี้ย
ส่วนเปปทีน plus
จะมีเออ เขาเรียกว่าอะไรเปปเปปไทสารเปปไทด์สองพันมิลลิกรัมครับผม
อ่าซอสเปปไทด์นี่ซอสเปปไทด์สี่พันมิลลิกรัม
อ้าวอันนี้สองพันไม่ใช่เหรอ
ใช่ สองพันเหรออันนี้สี่พัน
อ่ะ สี่พันเหรอ
ใช่สี่พันก็คืออ่าเปปทีน plus นะครับผมจะประกอบด้วยวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี หก แล้วก็วิตามิน
บี
A รวมไปถึงไนอาซินด้วย
ใช่ครับผม
ก็คือเหมือนรวมๆก็คือช่วยเรื่องประสาทสมองการมองเห็น แล้วก็
ใช่
ช่วยเรื่องการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนั่นเองใช่ครับผมสำหรับคนที่แบบอ่าร่างกายดูดซึมไม่ค่อยปกติตัวนี้จะช่วยได้
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ตัวนี้แค่ครึ่งชั่วโมงดื่มเข้าไปดูดซึมแน่นอนครับผม
ถูกต้องสำหรับแบบคนที่แบบชอบอ่านหนังสือกลางคืนชอบเล่นแบบโทรศัพท์กลางคืนอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาด้วยครับผมใครที่แบบ
ใช่
อ่านหนังสือหนักๆหรือดูรูปดูคลิปนู่นนี่นั่นบ่อยๆ
ดูดูไลฟ์เนี่ยแหละ
<laughs> เนี่ยตอนนี้ก็ดูได้เพราะว่าใช้สายตาเยอะ
<laughs> จริง ใช่ นะครับผมมันก็จะช่วยเรื่องประสาทตานะผมส่วนตัวนี้ก็สำหรับคนที่ทำงานหนักๆเนาะ
ครับผม
ครับผมก็วันนี้เราจะมีกิจกรรมด้วยเนาะก็ฝากทุกคนเข้าแฮชแท็กนี้ก่อน
ใช่
เปปทีน X บุญเปรม
ครับผม
ใช่ครับผมก็สามารถไปลงรูปอ่าแล้วก็ไปตั้งคำถามได้ก็กิจ
ครับผม
กิจกรรมของเราวันนี้ก็จะมีอ่าให้อ่าแฟนคลับนะครับผมอ่าถ่ายรูปกับขวดเปปทีน
ใช่กี่ขวดก็ได้นะ
ใช่ กี่ขวดก็ได้ไม่จำกัดนะครับผมถ่ายรูปลงใน
ใช่
Twitter พร้อมติด แฮชแท็ก เปปทีน X บุญเปรมนะครับผม
ครับผมจะพิมพ์ข้อความอะไรมาก็ได้นะครับ
ใช่ให้มาตั้งคำถามว่าแบบอ่า ก็ว่าไปใช่
<laughs> ก็ว่าไปแล้วแต่เลย
ก็ว่าไปใช่ครับผมก็
ถามได้หมดเลย
คำถามไหนที่เราสองคนนะครับไปเลือกตอบครับผมก็จะได้รับรางวัลไปมีรางวัลทั้งหมดสี่รางวัลด้วยกัน
เลือก ใช่ ใช่ครับผมเป็นรางวัลพรีเมียมด้วย
ใช่ครับ พรีเมียมสุดๆไปเลยก็คือหมอนและผ้าห่ม
จริง ใช่
ของเปปทีนนั่นเองซึ่งจะมีพร้อมลายเซ็นของเราด้วยนั่นเอง
ครับผม อ่าเดี๋ยวโชว์ก่อน หมอน
นี่ หมอนน้องมะม่วง
น้องมะม่วง นี่ฮะ น่ารัก
ใช่
นิ่มมากเลยนะของจริง
นี่นี่มันมีจะมีผ้าห่มอยู่ข้างในด้วย
เนี่ยมีผ้าห่มในตัวคือด้านหลังจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติหนาวเงี้ยเราก็
อืม ใช
ปึ๊บอ่อกแต่ผมใส่ไม่เป็นผมไม่กล้าเอ้ยอ้าวหลุดแล้วนี่คือน้องผ้าห่ม
<laughs> เอา ใช่น้อง
และนี่คือน้องมะนาวมะม่วง
มะม่วง งงเลย เอาเดี๋ยวมะนาวใช่ครับผม
ผมเลยแล้วกัน
เอา ก็คือสรุปว่าหนาวเหรอ
ไม่ไม่หนาวเราต้องใช้จริงไง
อ๋อ
เพราะว่าของอันนี้จะ
ก็คือของอันนี้ก็คือเอาไปแจกจริงๆ
ให้ ใช่เขาเซ็นไปแล้ว
ใช่ครับผมก็อันนี้จะมีกลิ่นส้มตำของเปรมอยู่ด้วยในผ้าห่มนี้
<laughs> อะไรนะตำอะไรวะแตงแตงปลาร้า
อ่ะจะได้กลิ่นตำแตงปลาร้าจากเปรมไปด้วยนะครับผม แค่พูดด้วยยังได้กลิ่นเลยอ่ะ แหวะ เหม็นเด้อเหม็นเด้อเหม็นจริงเด้ออย่าหาทำเด้อเหม็นจริง เหม็นเค็มเด้อ
ขายเก่งอ่ะวันนี้ผมมาเพื่อขาย
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่แต่นี่ดีจริงๆนะ
ใช่
อืม
อุ้ยแต่ช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงกับสงกรานต์เอ้ยลอยกระทงกับสงกรานต์บ้าฮาโลวีนใช่ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างก็บอกกันได้นะฮะ
ฮาโลวีน ครับผมเผื่อใครไปแบบดึกๆดื่นๆเงี้ย
เอ๊ะ <laughs> ก็สามารถ
เออก็กินตัวนี้ได้ตอนตื่นมาตอนไหนก็ได้ช่วยในการดูดดูดซึมครับผมอืมตัวนี้เลย
<laughs> ใช่
จริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น
นะผมอย่าลืมไปติดแฮชแท็กกันด้วยใน
นะ
Twitter ครับผม เอฟ ที เอ็กซ์ บุ๋นเปรมนั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ครับ
เออ
อะไรอีก
แป๊บนึงนะ อยากอยากให้ดูขวดมากเลยอะ
อืม
อยากให้ดูรูปแบบขวดมากเลย
ใช่แกะแกะแกะได้เลยแกะได้เลย
ฉีกได้เลยไหมฮะ
นี่เปปทีนเขาจะออกเอ่อตอนเขาเรียกว่าอะไรอืมอ่ามัสคอตประจำไอ้นี่ของเขาชื่อว่าน้องมะม่วง
ใช่
ใช่ครับผม
เป็นการเอ่อร่วมมือกันกับทางน้องมะม่วง
อันนี้อะไรน้องทุเรียนเพราะเหม็นมากตอนเนี้ย
ฮะ
เหม็นมากจริง
<laughs> เหม็นกว่าทุเรียน
เหม็นจริง เออ
อ่ะโชว์ก่อน ตัวนี้เป็นรูปแบบในเอ่อเปปทีนพลัสนะครับผมจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นข่วดสีฟ้าแล้วน้องเขาก็ชูสองนิ้วขอขอท่าแบบน้องหน่อยได้ไหม
ใช โอ้โห
ต้องห้อยขาเลยนะ
ต้องต้องพอยขากระดกขา เนี่ย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวทำท่าแบบน้องหน่อย
แฟนคลับบอกให้เรากินก่อนเลยเพราะเบอร์มาก
<laughs> เบอร์มากแหละ
ไฮคำสมิตา
อืม น้ำตาล เนี่ยน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนี้กินได้จริงๆใครที่ลดน้ำหนักอยู่ไม่ต้องกลัวเลยครับผมตัวนี้ไม่ทำให้อ้วนแน่นอน
เออ จริง จริง ก็คือตื่นมากินหกขวดเลยก็ได้นะฮะ
หกขวดเลยเหรอ
หกขวดเลย
หกขวดเลย
กล่องหนึ่ง
ดูดอย่างเดียวดูดซึมดูดซึมดูดซึม
เช้าหก อืมเออาร์เดซึมเดียวเช้าหกขวดเย็นหกขวด
ตานี่อย่างนี้นะ
ก่อนนอนอีกหกขวดบ้าง <laughs> มันช่วยให้การมองเห็นชัดขึ้นไง
อ๋อมองชัดคือถ้ามองชัดเราก็ไม่ต้องแบบอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็
อืม เออมันไม่ต้องเพ่งไง
มองปกติใช่ไหม
อืม You're so cute thanks
มีแต่คอมเมนต์ต่างชาติแล้วก็อีโมจินะจ๊ะ
ใช่
เพราะผมอ่านไม่ออก ครับผมอ่ะ เราได้ดูลายน้องเปปทีนพัทไปแล้วน้องจะเป็นอย่างนี้
เอ้ย
จะไม่เหมือนเปปทีน สี่พัน มิลลิกรัมครับผม
เขาบอกว่าลายขวดต่างๆมันต่างกันด้วยนี่จะมีน้องคนนี้น้องหน้าแบลอีกคนที่ก็แบลทุกคนแหละ
นี่อ่ะ อ่ะ เนี่ย น้องท่าต่างกัน ให้ดูเลย
ไหนนี่ทำมั่ง
ไหนไหนอ่ะของผมอันนี้ต้องโอ๊ยอันนี้น้องเขาแบบคอยเขาเรียกว่าคอยขาปะ
ไว้ขานี่ไว้ขา
ยืนแบบอันนี้แล้วก็แบบ
ทำหน้าสดใสด้วย
<laughs> อันนี้ไม่สดใสแล้ว
กินไปก่อนเลยขวดนึง
งั้นกินเลยนะเอ้ยเดี๋ยวโชว์อีกเชียวอีกแบบนึงหน่อย
นี่อันนี้จะใช่อันนี้เป็นเอฟซี
ขวดสีเหลืองใช่ไหมเอ้ยสีขาว
original soy peptide สี่พัน ครับผม นี่
อ่าเอ้ยน้องเขาทำท่า
เสียงคุ้นๆนะเสียง
อะไรนะ คืออะไร
เอาป่ะป่ะไม่ได้
อะไรอ่ะจะเล่นมุกอะไร
อ้าว นี่อันนี้เป็นน้องอันนี้น้องคนนี้จะเก๊กหล่อเฮ้ยนี่เหมือนเปรมอยู่
อะไรอะไรเออผมชอบทำท่านี้นะ
นี่น้องคนนี้เหมือนเปรม เออ
เออ อันนี้น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหม
อันนี้
อ๋อมีน้ำตาลสี่กรัมกินได้ครับผม
น้ำตาลสี่กรัมสี่กรัมใช่สามารถทานได้ครับผม
อะไรที่ไม่เกินประมาณ หกถึงแปด กรัมกินได้
เออเออเออผู้เชี่ยวชาญเขามาเองแหละ
<laughs> จำเขามา
นี่แล้วก็มีลายไหนอีก มีลายนี้ด้วย
น้องต้องมีรูบิก
ถือรูบิกใช่
ใช่ไม่มีทาง
ใช่ก็คือขวดละแค่สามสิบแปดบาทเองนะ
ใช่
สามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอ่าร้านต่างๆที่แบบมีขายเปปทีนแล้วก็รวมไปถึงถ้าทางออนไลน์ก็จะมี
ใช่ เป็น Lazada
Shopee Lazada อ่า ซี ดี เอ้ย เจ ดี Central นะครับผม
ครับผม
ใช่ก็จะมีพวกแบบของรางวัลต่างๆซึ่งถ้าเกิดซื้อหกชิ้นจะได้อะไร
ได้เออกระเป๋าช้อปปิ้งครับผม
กระเป๋าช้อปปิ้งนั่นเองใช่สิบสองขวดนะ
ไม่ใช่กระเป๋าเอ้ย
กระเป๋าช้อปปิ้งใช่ครับผมสิบสองขวดจะได้กระเป๋า
อ้าวเหรอ
canvas สีขาวส่วนยี่สิบสี่ขวดจะได้หมอนและผ้าห่มนั่นเองใช่ครับผม
ครับผมยี่สิบสี่ขวดจะได้หมอน อ่ะเดี๋ยวโชว์โชว์ก่อน
นี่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 
อันนี้เป็นกระเป๋า
นี่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุ้ม
นี่อันนี้อันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับผม อันนี้เป็นกระเป๋า canvas เอาขวดเข้าไป
ถ้าซื้อหกขวดได้กระเป๋าช้อปปิ้งนะจ๊ะ
ใช่ครับผม
ขอโชว์ก่อน
โชว์อีกแล้วเหรอเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บไม่ได้
ชอบโชว์แป๊บนึงเก็บไม่ได้ เอา
แย่ไง
ยังไงเปิดยังไม่ได้เลยแป๊บนึง
เอายังไง
นี่นี่นี่น้องอยู่นี้เอา
อ่ะ อ่ะไม่พูดดีกว่า
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ขอเวลาให้ผมหน่อย
เออ
อ่า
อ๋อมันเป็นแบบอย่างนี้มันแบบสามารถพับเก็บได้ด้วย
เออใช่
อ่านี่ก็คือจะเป็นกระเป๋าช้อปปิ้ง
ตอนนี้เขาลด
รณรงค์
รณรงค์
ลดโลกร้อนใช่ครับผมก็สามารถเอาไปช้อปปิ้งที่ไหนก็ได้ซื้อเปปทีนก็สามารถใส่ได้ซื้ออ่าไข่พะโล้ก็สามารถใส่ได้ฮะ
ใช่ ใช่ครับซื้ออะไรก็สามารถใส่ได้หมดเลย
ใช่ใส่เปรมไปไม่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่ไป
ไม่ได้เอาตอนนี้ตัวเล็กแล้วนะ
อ้าว นี่ส่วนนี้ก็คือกระเป๋าแคมรัสสีขาวเออนี่น่ารักอ่ะ
อันนี้น่ารักมากเลยอันนี้ชอบอันนี้ชอบแบบชอบเลย
เมื่อไอเดียปิงทุกคนก็ยิ้มไหนยิ้มสิ
อืม
เหนื่อยไหม ครับผมส่วนอันนี้ก็คือของยี่สิบ ครับผมส่วน
นะครับผมแล้วทางเว็บทีเนี่ยจะส่งของมาของมาให้
ใช่ก็แจ้งที่อยู่แจ้งอะไรก็อ่าเขาก็จะส่งของไปให้ส่วนถ้าเกิดซื้อทาง Lazada Shopee หรือ เจ ดี Central นะครับผมก็อ่าต้องซื้อในแบบทีเดียวเลยนะครับผมหกขวดอ่าสิบสองขวดยี่สิบสี่ขวดนะครับผมแล้วเขาก็จะส่งมาให้เลยตามที่อยู่
ครับผม อืม อ่า
ใช่คือต้องซื้อเป็นเซตถ้าเกิดซื้อแบบแยกขวดวันนี้ฉันอยากดื่ม
ใช่
คือแฮชแท็กอะไร
เปปทีน X เปรมบุญอ่ะบุญเปรม
บุญเปรม ไม่ไม่ไม่ในใบในใบเอาใบมาดูสิ
ไม่ใช่ <laughs> จะให้ดูในใบนะ ผม love ทีมงานของเปปทีนมากเลยครับผมกับการสร้างแฮชแท็กนี้ให้นะจ๊ะ
และคืออย่างอื่นเขาก็เขียนว่าเปรมบุญหมดเลยนะ
อ่า
อ่ะ เนี่ย
ให้ดูแบบ
ก็คือทีมงานแกงเหรอ เนี่ยถ้าอ่านดี
แล้วก็ลงก็นั่งเล่นคอมจนกว่าแบบ
อ๋อ
จะนั้นครับไปกินข้าว
กินข้าวไปกี่มื้อ
วันนี้กินอะไรไปบ้าง สองมื้อแล้วครับตอนนี้
น้อยไป
สองมื้อแล้ว
น้อยไปมันต้องกิน
เนี่ยแก้มเริ่มกลับมาแล้ว
กลับมาอะไร
อ่ะดูสังเกตดูนะ
เอาอะไรไปมีมันไม่มีแก้มแล้ว
นี่ผมรู้สึกว่าผมแบบเริ่ม
โอ้ก็คือวีมหาไม่เจอ
เป็นบุญ
ก็คือไม่มีแก้มแล้วมันต้องกินอ
มี
ี
คือแบบผมอะอยากแบบได้เท่าเดิมแต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นนี่
ก อ๋อแต่แต่เล็บอะอ๋อด่าคนอื่นไม่ได้ตัวเองก็ยังไม่ได้ตัด
ไอ้ไอ้สระผมแชมพูม่วงอ่ะเออม่วงเลย
อ๋อเออเล็บเลยม่วง
อืม
เออสีลอกไวมากเลยตอนแรกสีแบบ
ใช่ เดี๋ยวต้องไปทำใหม่
ไม่อยู่ดีแล้วเนี่ย ครับผม อ๋อวันนั้นได้พวงมาลัยเงินเลย รสชาติเหมือนแบบยาพวกแบบ
เออใช่
เออพวกสมุนไพรอ่ะมันกินแล้วมันสดชื่นอ่ะ
เหมือนเรากินน้ำผลไม้ยังไงไม่รู้
ถ้าถ้าอันเนี้ยแช่เย็นอ่ะดีกว่านี้อันนี้คือแบบเราไม่ได้กินแบบแช่เย็นมาไง
ใช่ คือถ้าเหนื่อยๆมาเนี่ยสามารถแบบ อันนี้ได้เลย
ใช่ อร่อยหอมด้วยหอมมาก
อร่อย
นี่ อันนี้ครับก็คือเปปทีนพลัสนั่นเองนะผมบำรุงสมองสายตาแล้วก็เลิกช่วยเรื่องการดูดซึมสารอาหารเข้าไปในร่างกายคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนนั่นเองใช่ครับผมกินขวดเข้าไปด้วยไป
โตกาโปเอ๊ะ
เออ
ลืมไปลืมไป
ครับผมอันนี้ก็คือผ่านไปแล้วแบบสำหรับเปปทีนพลัสนั่นเองอ่ะเรามาลองเปปทีน
นะจ๊ะ
สี่พัน กันบ้าง
ครับผมอ่ะ
นี
เปปที่น original soy peptide สี่พัน
ใช่ก็คือพวกนี้ก็คือสมองลื่นเลยเดินไปไหนก็ลื่นไปหมด
สมองลื่นเลย ประเด็นคือลื่นล้ม
จริงก็คือมองจากนี่ไปตึกใบหยกก็ยังมองชัดเพราะสายตาดีมาก
อย่างอันนี้เขาแบบเขาบอกว่าแบบ ชิมสิชิมสิ
หอมอ่ะ เขาบอกไม่เคยทันไลฟ์เลยนี่ไงทันแล้ว
อันนี้ก็ได้นะเอามาเอามา Yes.
อ่ะถามคำถามมาพายอายุกำลังสอง root สาม square root สี่คูณหกคูณเจ็ดอ่ะถามมาเดี๋ยวตอบให้หมดเลย
นี่จะบอกเลยนะว่า
เราฉลาดแล้วตอนนี้เป็นไอน์สไตน์แล้ว
พอกินไปแล้วสองขวดตอนเนี้ย
ปวดฉี่
กิน
ขอโทษขอโทษ
กำลังจะอันนั้นเลย
ขอโทษนี่ ขอโทษ อ่า
ไม่บำรุงสายตาบำรุงสมองสมองเราไหลลื่นเรา
อ๋ออ๋อ ก็คือเหมาะกับคนทำงานดึกใช่ไหมเราแบบเล่นเกมดึกๆเนาะไม่หลับไม่นอน
อืม ใช่ ใช่ถ้าใครทำงานดึกเออเนี่ยตีสามตีสี่ก็ได้แต่ที่ผมล้อเล่นนะครับผมไม่ควรเราควรนอนตรงเวลาเหมือนเดิม
จริง จริงที่จริงก็ จริงเราเรา ไม่แบบบางคนแบบทำงานดึกๆไงเช่นแบบกองถ่ายสตูดิโอวาบิซาบิอย่างเงี้ยเด็กๆเนาะ
เออ เรียกไม่ได้ เอาไหมครับ
จริงก็คือ แหมตัวเองกินส้มตำมาเหอะ
ท่านี้ได้ปะเหมือนเด็กเลย
เออคือ
ไหนดูสิไหนอ่านอ่าน ล่าสุดใคร ท่าดื่มแบบนี้ของเป็นคือเทมาส่วนท่าดื่มของผมคือยายน้องเอ้ยน่ารัก
อะไรมาน่ารัก
น่ารักเน่
เออ
เหมือนดูดจุกนมเลยไอ้ที่เป็นขวดอย่างเงี้ย
คือมันต้องดื่มเอียงๆแล้วแบบอ๋อ
แม่จ๋าแม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า
หนูหิวนม ชงนมให้หนูหน่อย
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีแก้มแล้ว
มี ยังมีอยู่
เอาอะไรไปมีอ่ะ
ยังมีอยู่
มันไม่มีแล้ว
อยากได้อีกขวดอะครับ
เอาขอกินดีกว่าเอาไปสักลังสิครับอยากกินอะไรครับผม
เอาพัช
อุ้ย น่ากลัวได้อ๋อสดชื่น
สดชื่นไง เนี่ยมองเงี้ยยังเห็นเลยอ่ะ บำรุงสายตา
อ่ะ เออเออ
แต่เห็นจริงเห็นเห็น
มันเห็นผลไวเนาะ <laughs> เห็นผลไวไม่เพราะมันช่วยเรื่องการดูดซึมด้วยใช่ครั่บผมเปปทีนพลัสเนี่ยจะช่วยเรื่องการดูดดูดซึมสารอาหารเข้าไปใน
ใช
อ่า
แป๊บนึงนะฮะ กินได้ไม่ถ้าแบบพอดีน่าจะวันละสองขวดครับผม
อ่าประมาณ
แต่ผมกินไปสามแล้ว
โอ้ <laughs> กินเก่งมากก็คือพรุ่งนี้ก็คือ มองได้ชัดเลยและสมองลื่นมาก
ใช่เดี๋ยวนะอ่า
ไปร่วมแคปหน้าจอหรือถ้าเกิดอ่าอ่าสามารถร่วมกิจกรรมก็คือถ่ายรูปกับขวดเปปทีนนะครับผมแล้วลงไปลงไปในแฮชแท็กเปปทีน
ใช่
x บุ๋นเปรมนะครับผมแล้วก็ตั้งคำถาม
แล้วพวกผมสองคนเนี่ยจะเลือก
ใช่ตั้งคำถามมาแล้วถ้าคำถามไหนที่พวกบุ๋นกับเปรมไปเลือกตอบคำถามนะครับผมก็จะได้รับรางวัลไปนั่นเอง
ทั้งหมดสี่รางวัล สิบสอง ยี่สิบสี่หก
อืมสี่อ่า นั่นแหละก็
ซื้อให้ครบ
ก็จะได้ครบหมดทุกอันนั่นเอง
ใช่ครับผม
ก็อยู่ที่ราคาขวดละ
สามสิบแปดบาทครับผมมันถูกมากเลยนะเอาจริง
ถูกต้องแค่สามสิบแปดบาทเอง มีคุณค่ามีประโยชน์ตั้งหลายอย่างนะครับผมใช่
ๆใช่ครับผม
ก็สามารถไปเลือกซื้อได้ที่ทางเซเว่นอีเลฟเว่น
รู้สึกวันนี้เราขายของเก่งมาก
เอาแน่นอนเราต้อง
วันนี้แต่แต่ปกติเราก็ขายของเก่งอยู่แล้ว
แน่นอนนะครับ
แท็กมีคนถามว่า อยากถามน้องบุญกับน้องเปรมว่า
ครับ
พากันไปตรวจเลือดหรือยังคะรู้กรุ๊ปเลือดตัวเองหรือยัง
เอ้ยยังไม่รู้เลยอ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะ
เออว่าใช่ใช่ อันนี้ไม่คือไม่รู้กรุ๊ปเลือดกันตั้งตั้งคือแบบไม่ได้เข้าโรงพยาบาลกันเลยใช่ไหม
คือผมอ่ะเคยไปดูใบเกิดของผมอ่ะที่บ้านอุบลอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่มีกรุ๊ปเลือดบอกผมก็งงเหมือนกันแล้วผมถามแม่ผมว่าเอ้าแม่แล้ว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 รู้กรุ๊ปเลือดอะไรแม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะแล้วแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอ
แล้วยังไงอ่ะ <laughs> แล้วยังไงอ่ะ
<laughs> แล้วไง
คือพ่อตัวเองเป็นหมอแต่ลูกไม่รู้กรุ๊ปเลือดลูกตัวเองอ่ะโอเค
รู้ เออไม่รู้เหมือนกันคือไม่เคยถามแม่ด้วยว่ากรุ๊ปเลือดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันก็จำเป็นแหละเวลาแบบไปลงแบบถ้าเกิดอุบัติเหตุใช่มันจำเป็นมาก
จริงๆมันจำเป็น เวลาแบบเราไปรักษานู่นนี่นั่นเวลาการกินอะไรเงี้ยมันมีผล
อืมขอกินเลือดหน่อย
<laughs> ตอนนี้เส้นเลือดม่วงหมดแล้วหนาว
<laughs> หนาวอะไรร้อนจะตาย ถ่ายขวดเปปทีนมาด้วยนะครับผมใช่แล้วก็จะเข้าไปตอบคำถามใครที่เราสองคนตอบคำถามนะฮะ
ครับผม
แล้วก็จะได้รับรางวัลไปมีทั้งหมดสี่รางวัลด้วยกันจะเป็นหมอนผ้าห่มพร้อมลายเซ็นของบุญและเป
ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นของรางวัลพรีเมียมเลย
ใช่ครับผม เข้าไปทำคำถามกันเยอะแล้วก็แบบไปแซวก็ได้เดี๋ยวเขาจะเข้าไปอ่านแต่อย่าด่าเด้อ
เราจะเข้าไปอ่าน อย่าด่าเด้อ
จะไปไหนบ้าง
อ๋อ
ฮาโลวีนเหรอครับโอ้ย
พูดกันเป็นแบบ
เพิ่งพูดกันไปแบบ
มันคือวันเดียวกันกับลอยกระทงด้วย
ใช
อ่า
่ แต่เรารู้สึกว่าเราเลือกได้แค่งานเดียวเท่านั้น
แต่คือ ผมอ่ะถ้าผมเลือกนะผมเลือกฮาโลวีนเพราะว่าลอยกระทงอ่ะแบบยังไงอ่ะคือตอนนี้ถ้าไปลอยอ่ะมันเป็นขยะส่วนตัวผมนะเอาจริงมันประเพณีอ่ะมันสวยงามอยู่แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเรารณรงค์ลดโลกร้อนอืม
เออ เออใช่ใช่ใช่ รณรงค์ลดขยะลดโลกร้อนดีกว่า
ใส่เขี้ยวใส่เขี้ยวแล้วก็แบบใส่เลือดตรงปากนิดนึง
แย่งเหรอ มีเขี้ยวนะรู้เปล่า <laughs> ไม่ใช่แฟนคลับซื้อมาให้เขาจะให้เอาไปติด
จริงเหรอ
จริงแบบเป็นเขี้ยวปลอม
อย่างเงี้ยนะ
อืมเป็นเขี้ยวปลอม
อ้าวแล้วแบบ
ติดเปล่า
มีอ่ะมีก็ใส่
มีมีมีเดี๋ยวติดให้
แต่ว่าก็ต้องมีชุดคลุมปะแบบชุดคลุมเป็นนักกีฬา
ทันอยู่มารุนฮาโลวีนก็สามสิบเดี๋ยวไปหาชุดใส่ดีกว่าหาชุดใส่เล่นๆ
คืนฮาโลวีน ใช่ ผมขออ่านแฮชแท็กหน่อยได้ไหมครับผม
เออเราขอ
อ่ะเดี๋ยวผมดูอันนี้เลย
อ่าแล้วผมก็ตอนนี้อ่ะโอกาสสุดท้ายแล้วให้เขาอีกสองนาทีให้เข้าไปตั้งคำถามใน Twitter นะครับผมพร้อมติดแฮชแท็กนะครับผมก็จะแล้วบุญ